นะครับอันนี้คือความจริงในประเทศนะอยากให้ตาสว่าง นะครับอยากให้ตาสว่าง นะครับอันไหนที่ฮีโร่เนี่ยช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือประเทศชาติสร้างถนนคนละเรื่องแต่เรื่องจัดซื้อจัดจ้างต้องตรวจสอบ และผมเชื่อว่าสสไอแห่งพรรคส้มต้องทำหน้าที่เต็มที่เพราะที่ผ่านมาตึกประกันสังคม 7,000 ล้านเขาก็โอ้โหตรวจสอบจนได้รับหมายศาลไปแล้ว นะครับ นะฮะนี่คือภัยร้ายครับ บางคนถามว่าแล้วทำไมต้องไปยุ่งกับฮีโร่คนนี้ก็ฮีโร่คนนี้มันดัง นะครับมันดังนะมันดัง นะครับกระแทกไปนี่มันโอ้โหมันจะเป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆมันจะเกิดกระแสในการเขาเรียกอะไร นะครับ นะครับในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรากระแทกเข้าไป นะครับกระแทกเข้าไปนะครับกระแทกเข้าไปนะครับแล้วมันจะเกิดโอ้โหแรงกระเพื่อม นะครับ นะถ้าเราไปดูในมาตรา8ของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างนะครับในมาตรา8เขาบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นะครับ หน่วยงานของรัฐ ต้องนะจะจ้างใครเนี่ยไม่เกิน 500,000 เนื้ออะไรต่างๆเนี่ยต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่รัฐ นะครับนะต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่รัฐนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บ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 นะครับเดี๋ยวก่อนนะ และต้องสอดคล้องกับหลักการดังต่อไปนี้มีทั้งหมด4ข้อนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างนะครับมี4ข้อพี่น้องประชาชนผมจะคุยภาษาชาวบ้านมาตรา8นะครับ ของกฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย นะครับหนึ่งต้องคุ้มค่า ต้องคุ้มค่า นะครับคุ้มค่าต่อรัฐ นะคุ้มค่าต่อรัฐราคาเหมาะสมนี่ข้อแรกเลยเรื่องความคุ้มค่า นะแต่เราไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราจ้างฮีโร่เนี่ยคุ้มค่าต่อหน่วยงานของรัฐหรือคุ้มค่าต่อรัฐมนตรีอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าคุ้มค่าไหม ซึ่งพรรคส้มก็ไปต่อแน่นอนนะครับอันที่สองโปร่งใสไหม นะครับโปร่งใสไหมครับการจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใสไหมเปิดเผยมีใครรู้ไหม นะครับไม่ใช่ว่าใครเปิดเผยปุ๊บเดินทางไปถามทำไมต้องแฉผมอะไรต่างไม่ได้อย่าไปขู่เขานะอย่าขู่เขาโดยเฉพาะสำนักข่าวอิสระเนี่ยเขาไม่กลัวนะ เขาแฉอินฟูอะไรต่างๆไม่ใช่เดินทางไปขู่เขานะอย่ากลัวนะครับ ต้องเปิดเผยนะครับโปร่งใสก็เปิดเผยได้สังคมต้องรับรู้เพราะคุณเอาเงินภาษีมาใช้ เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมทำไมจิ้มเฉพาะอินฟู นะครับสสไอก็ต้องถามว่าเอ้ยทำไมกระทรวงเกษตรจิ้มจ้างเฉพาะอินฟูทำไมไม่จ้างคนอื่นด้วยนะครับนี่เป็นไปตามหลักการโปร่งใสมีการปฏิบัติต่อผู้ประกอบการทุกรายโดยเท่าเทียมกัน คนที่คุณเลือกมาเนี่ย นอกจากท่านอินฟูผู้นี้ ที่มีความสนิทสนมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วท่านเจ้าหน้าที่จัดซื้อจ้างคุณได้เรียกผู้ประกอบการรายอื่นหรือเปล่าอินฟูมีเยอะแยะมากมายเลยเต็มไปหมดในตลาดเนี่ย คนเก่งๆดารานักร้องท่านได้ติดต่อผู้ประกอบการทุกรายโดยเท่าเทียมกันไหมหรือติดต่อท่านอินฟูคนเดียว นะครับมีไหมติดต่อคนอื่นมาด้วยไหมคนที่มีศักยภาพพอๆกันน่ะแสงเสริงจ้าพอๆกันมีไหม เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นเดี๋ยวก่อนนะเปิดโอกาสให้มีการอะไร ปฏิบัติต่อผู้ประกอบการแล้วมีระยะเวลาที่เหมาะสมเพียงพอต่อการยื่นข้อเสนอมีหลักฐานการดำเนินการชัดเจนมีการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในทุกขั้นตอนต้องโปร่งใส สมมุติเราจะเรียกอินฟูคนนี้ไปรับงาน 500,000 ประชาสัมพันธ์ให้กระทรวงเกษตรหน่อย เราถามว่าคุณได้ติดต่อคนอื่นที่มีแสงพอๆกับท่านอินฟูหรือเปล่าอันเนี้ยสสไอต้องไปตรวจสอบหรือว่าจะเอาเฉพาะท่านคนเดียว 7-8 สัญญา 20 สัญญาหรืออะไรอันนี้เป็นเรื่อง นะครับเป็นการเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆหรือไม่นี่เรื่องความโปร่งใสเพราะนั้นการที่สสไอไปตรวจสอบท่านอินฟูเนี่ยถือว่าทำถูกต้องแล้ว เป็นไปตาม มาตรา 8 มาตรา 8 นะของพระราชบัญญัติการจัดจ้างและการบริหารงานภาครัฐ 2560 นี่คือการให้ความรู้กับประชาชน และผมเชื่อมั่น 100% นะครับว่าท่านอินฟูเนี่ยเป็นคนที่โปร่งใสทำเพื่อประเทศชาติผมมั่นใจ 100% เลยแต่ก็เป็นหน้าที่ของสสไอแห่งพรรคส้มจะต้องเข้าไปตรวจสอบว่าท่านใสขนาดไหน ขาวขนาดไหน ใสแบบอยากขนาดไหนหรือขาวขนาดไหนก็ต้องไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นท่านอินฟูอย่าไปบอกว่าโอ๊ยทำไมสสเป็นนักการเมืองรังแกประชาชนไม่ใช่ครับ เพราะท่านอินฟูไม่ใช่ประชาชนธรรมดาเป็นประชาชนระดับ VVIP นะครับนะระดับ VVIP เพราะได้การจัดซื้อจัดจ้างหลายสัญญาแบบจิ้มนะพูดภาษาแบบชาวบ้านคือจิ้มเลยอ่ะ อยากก้านใครก็จิ้มมานะครับนะเพราะนั้น นะครับนี่แหละครับเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อรัฐก็ต้องตรวจสอบได้และทุกคนก็ต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับนี่เป็นนะเพราะนั้นสสไอก็ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ